สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากเพจสวนแดงจินดานะคะเล่าให้รู้เรื่องสมุนไพร อี พี ที่สามนะคะ คือการเก็บยานั่นเอง อ้าว เก็บยาของคนสมัยก่อนเนี่ย คุณรู้ไหมคะว่ามันยากลำบากนะ กว่าการที่จะเก็บแต่ละครั้งเนี่ย เพื่อให้ตัวยาเนี่ยนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เขาต้องเก็บกันยังไงนั้น หลิงหลิงมีคำตอบค่ะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าการเก็บสมุนไพรเนี่ยมันมีอยู่สี่แบบนะคะ ก็คือแบบแรกนะคะก็คือการเก็บตัวยาตามฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลก็คือร้อนฝนหนาวนะคะ ในตำรานะคะ เราจะเรียกฤดูนะคะ เช่นคิมหันฤดูก็คือฤดูร้อน เหมันฤดูก็คือฤดูหนาววสันต์ฤดูก็คือฤดูฝนค่ะ คิมหันฤดูฤดูร้อนเรามาวิเคราะห์กันนะคะต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยร้อนใช่ไหมคะ มันก็ไม่ค่อยจะแบบให้สารอาหารเข้าไปทางใบ เพราะว่ามันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาสารอาหารนะไปเก็บไว้ใต้ดิน ฉะนั้นเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยสมุนไพรที่ควรเก็บคือเป็นสมุนไพรไม้หัวนะคะ ลองสังเกตดูว่าสมุนไพรไม้หัวเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีใบ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีใบ ไม่ค่อยมีกิ่งก้าน เช่นพวกขิงข่าขมิ้นกระชาย หน้าร้อนควรเก็บพวกหัวเง่าแก่นรากต่อไปนะคะต่อไปเป็นหน้าฝนนะคะเขาเรียกว่าวสันต์ฤดู ลองสังเกตดูนะคะว่าต้นไม้เนี่ยจะมีการแบบผลิดอกออกใบมาเยอะ ฝนตกเนี่ยมันทำให้ต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขาใบเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเก็บจำพวกเป็นเป็นใบ เป็นดอก เป็นลูก เป็นฝัก เป็นเมล็ด ต่อไปถัดจากนี้ก็เป็นหน้าหนาว เรียกว่าเหมันเนาะ ต้องเป็นคำศัพท์แบบสมัยโบราณโบราณนิดนึง ลองสังเกตดู ลองวิเคราะห์ดูคือมันจะหนาว หนาวเนี่ยขนาดเราหนาวเรายังมือแบบปิดตัวเองเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยจะอ่านสรรพคุณอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ตัวมันก็เป็นจำพวกเปลือกไม้กระพี้เนื้อไม้เป็นหลักการจำเนาะพวกกระพี้กระพี้ก็คือเป็นเปลือกเป็นกระพี้แล้วก็เป็นเนื้อไม้ข้างในอะค่ะอ่าเป็นช่วงที่ระหว่างเนื้อไม้กับเปลือกอันนี้ก็คือเป็นตามฤดูกาลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเก็บตามทิศทั้งสี่นะคะ เหนือใต้ออกตกนี่เลยนี่เหนือใต้ออกตก ก็คือเก็บยาตามทิศเราจะอาศัยที่อยู่ของหมอเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีทิศนี้เนาะสมมุติเราปลูกต้นไม้ วันอาทิตย์ก่อนวันอาทิตย์กับวันอังคาร เก็บมันตะวันออกออออะตะวันออกเก็บอาทิตย์แล้วก็อังคาร อันนี้คือบ้านหมอนะ บ้านหมออย่างนี้ อันนี้คือปลูกตามสมุนไพร เก็บช่วงเวลาไหนก็ได้ ที่บ้านหมอ เก็บตามที่ตะวันออก ที่เหนือ เก็บวันพฤหัส พฤหัสตกเป็นวันจันทร์กับวันเสาร์ และสุดท้าย ทิศตะวันตก ทิศใต้จะเป็นวันพุธกับวันศุกร์ ก็คือแบบที่สองนะคะ คือเก็บตามที่ทั้งสี่ ก็คือหลักการจำก็คือที่เหนือเนี่ยเป็นวันพฤหัส ทิศตะวันออกเนี่ย ออ อาทิตย์กับอังคารออก ส่วนวันจันทร์กับวันเสาร์อยู่ที่ตะวันตก ทิศใต้ก็มีพุธศุกร์นะ อันนี้คือแบบที่สองคือการเก็บตามทิศนะคะ แบบที่สามนะคะ เก็บตามวันและเวลา ก็คือมาขยายจากตัวนี้นะ จากตัวนี้อีกทีนึง ไอตัวเนี้ยมันจะเยอะมากๆ มันต้องทำเป็นตารางค่ะ ไล่มาเลยนะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ แล้วแบ่งตามเวลา เวลาเนี่ยแบ่งเป็นสี่ช่วงนะคะ เช้าสายเที่ยงเย็น อันเนี้ยมันจะต้องจำให้ได้นะคะ แล้วก็เวลาที่เขาสอบเนี่ยบอกเลยว่าโคตรยากเลย คือต้องจำให้หมดว่าวันหนึ่งเนี่ย สมมุติเขาจะมีคำถามว่าถ้าจะเก็บดอกใบของช่วงเที่ยงต้องเก็บวันไหน
โอ๊ย งงอะสิคะคุณขา
ต้องจำค่ะ เทคนิคการจำวันและเวลานะคะ ว่าหลิงเนี่ยจำแบบไหน สังเกตนะคะ เรามาดูกันนะ เราก็ทำเป็นช่องตารางนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาดูว่าแบ่งเป็นสี่ช่วงนะคะ ช่วงเช้าสายเที่ยงเย็น เราจะมาดูกันแต่ละวันเราจะดูเป็นช่วงๆแบบแถบยาวนี้นะคะ ก็คือช่วงแรกเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มีเยอะมากที่สุดก็คือราก รากเนี่ยมันจะเริ่มเก็บตั้งแต่จันทร์ พุธ เสาร์ เห็นไหมมันจะมีเก็บช่วงเช้าน่ะเก็บรากเยอะ แล้วก็รองลงมาเก็บใบ ใบก็เป็นอังคารกับพุธ ส่วนยังมีสองอย่างนะ แล้วไอ้ที่มีอย่างเดียวคือมีต้นกับก้าแก่น สังเกตว่าไม่มีเปลือก เช้ามาเราจะไม่กระเทาะเปลือก เรามีเยอะก็คือมีราก เราจะเก็บราก รากจันทร์ พุธ เสาร์ ใบ รองลงมา อังคาร ศุกร์ รองลงมา อาทิตย์เป็นต้น ก็คือเป็นต้น ก็คือระดับต้นๆ อาทิตย์เป็นต้น ส่วนพันพฤหัสเป็นแก่น จำไว้นะ ตอนช่วงเช้าไม่มีเปลือก ราก รากเยอะ ใบรอง ต้นแก่น เรียงแบบนี้นะ ต่อไป ช่วงสาย สายเรามาสังเกตว่าเปลือกเนี่ย ช่วงเช้าไม่มี ช่วงที่สองเก็บเปลือกติดกันเลยจ้า สองติดเปลือกเก็บกันก็คือ เปลือกอังคารพุธ อยู่ตรงกลางเลย เปลือกสองติดกันอังคารพุธ รองลงมา มีใบเยอะอีก ใบสอง อังคารกับพฤหัส แม้ที่มันไม่มีเยอะ ต้นแก่นไม่มีเยอะ แต่ว่าเหมือนกันอีกใบกับมีใบสองอัน คือจำเชื่อมให้เชื่อมกัน และต่อมาช่วงสาย จำไว้ช่วงสาย มีเปลือกติดกันอยู่ตรงกลาง คืออังคารพุธ ต่อมาเฮ้ยมันมีใบ เราจำเชื่อมกันช่วงเช้า อ่า ที่ไม่เหมือนกันคืออังคารกับพฤหัส ฉะนั้นเนี่ยใบก็ต้องมีเหมือนกัน ใบอังคารพฤหัสเนี่ย และแก่นล่ะ แก่นขึ้นมาอยู่อันดับสอง อ้าว ขึ้นมา จาก จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน สายเป็นสอง วันจันทร์สอง จันทร์แก่น ต่อมา แก่นแล้วก็ราก รากแล้วก็ต้น ศุกร์ราก เสาร์ต้น นะ จำ อ่า ต่อไปเป็นช่วงเที่ยง เที่ยงกลางวันเป้งหัวเลย มาสังเกตดู มาเป้งหัวเลย ก็คือมันตรง ตรงกับต้น เนี่ย ตรง เป้งหัว คือตรง อ้าว อยู่ตรงกลางอีก ติดกับเปลือกอีก ต้นต้น อ้าว อังคารพุธ นะ ต้นต้น แต่เปลือกติดกันอีก เปลือกร่วงลงมา ศุกร์ เสาร์ แหม จำนะ จำนะ ก็คือ เที่ยง ตรงหัว ตรง ก็คือเป็นเส้นตรง ก็คือต้น อยู่ตรงกลาง เปลือกจะต้องติดกัน ลากลงมา เปลือก เปลือก อยู่ ศุกร์ เสาร์ และที่เหลือล่ะ ราก รองลงมา ยังมีเป็นคู่อีก ราก ก็ยังเป็นคู่ เป็นอาทิตย์ คู่กับพฤหัส ถ้าดูดีๆนะ อา อาทิตย์ คู่กับพฤหัส แน่ จำเชื่อมกันนะ เชื่อมกัน ใบใบ สายใบใบเหมือนกัน เที่ยงใบ รากราก เหมือนกันอีก นะ ต่อมาช่วงที่ ช่วงสุดท้ายช่วงเย็น ช่วงเย็น อ่ะ คิดเลยนะ มีเปลือกเยอะ เปลือกก็ต้องมาเป็นคู่อีก อ่ะ คู่ข้างบน วันอาทิตย์ วันจันทร์ มีเปลือกเหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามีเปลือกสามเย็น ช่วงเย็นมีเปลือกสาม อย่าลืมวันพฤหัส เพราะว่าอาทิตย์กับพฤหัสคล้ายกันนะ นี่คล้ายๆกัน ถ้าจำดูมีสามช่วงเลยนะที่คล้ายกัน อังคารอาทิตย์กับพฤหัส สามช่วงคล้ายกันเห็นไหม แต่อย่าลืมว่าเปลือกต้องมีเปลือกติดกันนะ ฉะนั้นแล้วสุดท้ายมา สุดท้ายมาราก รองลงมา รากต้นใบอ่าจำนี่ต่างหากรากต้นใบ รากต้นใบ นะจำภาพรวมเห็นไหมถ้าเราจำเทคนิคแบบเล็กๆเนี่ยเราจะสามารถจำได้แล้วก็เอาไปสอบได้จำภาพที่เป็นตาราง ว่าสีแตกต่างกันให้เห็นอย่างชัดเจนเห็นไหมก่อนสอบเรามาเปิดคลิปนี้ทบทวนอีกทีนึง มันโอเคมากต่อมานะคะเรามาดูแบบที่สี่นะคะเก็บตามยามนะแบบที่สี่เก็บตามยามจะมีอยู่สองแบบค่ะก็คือช่วงกลางวันกับกลางคืนจะเป็นอยู่สี่ช่วงกลางวันสี่ช่วงเราจะวาดตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้เลยนะวาดตามเข็มนาฬิกาแล้วจะแบ่งก็คือแบ่งนี้เลยตอนกลางวันนะคะเราจะเริ่มกลางวันก่อนตั้งแต่ช่วงตอนกลางวันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้านะคะถึงเก้าโมงก็จะเป็นใบดอกนะแล้วก็ต่อมาเก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ยก็เป็นกิ่งก้าน เที่ยงจนถึงบ่ายสามนะคะเป็นต้นเปลือกก้านบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะคะเป็นรากพอหกโมงเย็นนะคะไปถึงสามทุ่ม เราจะเก็บรากอีกทีหนึ่งแล้วรากขึ้นไปถึงเที่ยงคืนเราจะเก็บต้นเปลือกก้านจากนั้นเนี่ยเที่ยงคืนน่ะมาถึงตีสามเก็บกิ่งก้านแล้วตีสามถึงหกโมงเช้าก็เก็บใบดอกลูกเห็นไหมคะว่าถ้าสังเกตดูดีๆนะเก็บย้อนสอนกันนะคะเนี่ยนี่คือเป็นการเก็บตามยามนั่นเองนะคะก็จำง่ายๆนะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วแบบมีสมุนไพรที่บ้านได้รับความรู้เกี่ยวกับการเก็บยาอ่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาฉลาดนะไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่ทันสมัยนะเขาฉลาดนะว่าเก็บในยามไหนนะสรรพคุณเขาดียังไงเก็บแล้วมันจะได้สารที่เอาไปรักษาน่ะมากกว่าที่เราเก็บตามปกติเราไม่รู้เรื่องก็เก็บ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 กันมาแต่ถ้าคุณลองตามที่หลิงบอกเนี่ยสี่แบบเนี่ยหลิงว่าคุณจะได้สรรพคุณยาที่มีคุณภาพมากขึ้นเก็บไว้เป็นสมุนไพรแห้งใครที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ได้สาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับหลิงหลิงด้วยนะคะวันนี้หลิงหลิงก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ